กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Ant Channel นะครับ ยามเย็นของวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมจะพาท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับไปวัดจุฬามณีกันนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามก่อนเราออกเดินทางกันท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้นี้นะครับ ผมจะเลี้ยวผิดซอยนะครับ ไม่เป็นไรครับ GPS น่าจะพาเราไปทางนี้ได้เช่นกันนะครับ ลองไปดูนะ โอ้โห เจอทางยากลำบากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาไกลเกินกว่าจะถอยครับ
No.
ดูเหมือนว่าทางค่อนข้างจะแคบลงเรื่อยๆแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น ทางจักรยานนะครับ
เอาอีกแล้วนะครับ ทาง adventure อีกแล้วนะครับ เอาครับ โอ้โห น้ำเยอะนะวันนี้ รถก็เพิ่งล้างนะโอ้โหลง นี่เอ้ย โอ้ยห้ามเอาเท้าลงเด็ดขาด <laughs> จมนะโอ้ย โอเค เอาล่ะ โอ้ นะครับตอนนี้ก็ถึงวัดจุฬามณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้เหนื่อยจริงครับเนี่ย โอ้เป็นทางที่ adventure สุดๆไปเลยนะครับเอาล่ะได้เวลาหาที่จอดกันก่อนนะครับ
Okay.
ที่จอดอยู่ไหนนา เจอทางคอนกรีตแล้วนะ โอ้ย เอาละนี่แหละมองจอด โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูข้างในกันดีกว่าฮะ นะ
หมวกไปที่ป้อมได้
ฝากหมวกได้ด้วยนะครับที่นี่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ผมก็ถึงวัดจุฬามณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากจอดรถเสร็จแล้วก็ฝ่าทาง adventure มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ได้มาถึงวัดจุฬามณี จนได้นะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไร เมื่อเราเนี่ยครับเราเข้ามาข้างในแล้วก็จะเห็น ท้าวเวสสุวรรณ
ซื้อธูปเทียนจะอยู่ตรงนี้นะคะ
Okay.
องค์พระด้านนู้นครับกำลังสร้าง ด้านในก็จะ ครับเดี๋ยวมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน นะครับหลังจากไปหยอดตู้เรียบร้อยนะครับก็ได้ธูปเทียนกับดอกไม้มาครับก็เดี๋ยวไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันดีกว่า แล้วนะครับไปล้วงไหนะครับ นะครับก็ผมก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับได้เวลาเดินทางครับ ช่วงเย็นนี้ก็มีตลาดด้วยนะค่อนข้างจะคึกคักพอสมควรเลยละฮะ นี่เราต้องขับเลยมา ไม่ใช่เข้าซอยตรงนั้นนะครับทางลัดนะ
No. สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาวัดจุฬามณีนะก็ผมแนะนำให้ศึกษาเส้นทางให้ดีๆนะครับไม่งั้นจะมาเจอทางแบบผมได้นะครับ
Okay.
สำหรับ EP นี้ครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ